สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะชวนเพื่อนๆผัดหน่อไม้ฝรั่งนะคะผัดหน่อไม้ฝรั่งง่ายๆนะคะผัดหน่อไม้ฝรั่งน้ำมันหอยนะคะหรือใครอยากจะได้เมนูหน่อไม้ฝรั่งก็สามารถ บอกเอได้นะคะลิงก์หน่อไม้ฝรั่งทำแบบฝรั่งนะคะทำแบบอาหารฝรั่งง่ายๆนะคะแต่เราทำเมนูหน่อไม้ฝรั่งแต่วันนี้เรามาผัดหน่อไม้ฝรั่งกันนะคะผัดใส่หมูก็ได้ผัดใส่ไก่ใส่เนื้อใส่ตับใส่กุ้งก็ได้นะคะส่วนเอวันนี้เอจะผัดใส่ตับนะคะมีกระเทียม แล้วก็น้ำมันหอยน้ำปลาเท่านั้นเองนะคะตั้งกระทะให้เขาร้อนนะคะ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะก็คือว่าเราเอาเขาไปลงเครื่องล้างค่ะเครื่องล้างมันก็เลยเป็นรอย นะคะ ใส่ กระเทียมลงไปนะคะ ใครไม่กินกระเทียมก็ไม่ต้องใส่นะคะบางคนเพื่อนๆบางคนเขาจะไม่กินกระเทียม ส่วนหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเอได้ลวกไว้แล้วนิดนึงนะคะ เอจะไม่ผัด เยอะเอก็ลวกไปนิดนึงนะคะลวกเพื่อให้เขา สลบนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะก็ ทำ กระเทียมเขาให้สุกก่อนนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ให้กระเทียมเขาเหลืองๆแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะ มาค่ะพอกระเทียมเขาเริ่มเหลืองแล้วนะคะอันนี้กระเทียมเขาเป็นกระเทียม ใส่กระเทียมสดตำใส่กระเทียมสดนะ พอกระเทียมเขาเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ตับนะคะเพื่อนๆใส่ตับลงไป นะคะแล้วก็ผัดตับเขา ให้สุกเอาสุกมากสุกน้อยแล้วแต่บางทีเพื่อนๆบางคน ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ เพื่อนๆบางคนชอบ ตับสุกๆดิบๆก็ไม่ต้อง สุกมากแต่ส่วนเพื่อนๆบางคนก็ชอบ ตับสุก ก็ผัดแบบสุกๆไปนะคะ นะคะ อย่างที่บอกนะคะสุกมากสุกน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย ตามใจเพื่อนๆ เอก็จะให้ตับเขาสุกพอสมควรนะคะไม่สุกมากเท่าไหร่แต่สุกพอสมควร อย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆสามารถ ไม่ใส่ตับก็ใส่เนื้อใส่กุ้งใส่ไก่ใส่หมูใส่ปลา ได้เช่นกันนะคะ พอเขาสุกประมาณนี้นะคะเอก็จะเอาสุกประมาณนี้แหละค่ะ ไม่เอาสุกมากนะคะ สุกมากเดี๋ยวเขาจะแข็งนะคะตับถ้าสุกมากเขาจะแข็ง ก็ใส่เนี่ยค่ะ ใส่ลงไป นะคะ ใส่ลงไปปุ๊บไม่ต้องไปผัดไม่ต้องไว้หน่อไม้ฝรั่งนานนะคะก็คือ เรา ลวกเขามานิดนึงแล้วนะคะเอาแต่พอประมาณนะเพื่อนๆน่ากินไหม เพื่อนๆสามารถ เติมเครื่องปรุงได้ตามใจชอบเลยนะคะ เอก็จะเติมประมาณนี้ค่ะ จริงหน่อไม้ฝรั่งเขาหวานอยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องไปเติมอะไรเขาให้มัน เสียรสชาติไปอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ตก เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเอาไปล้างก่อน เอาอันเนี้ยไปล้างนะคะ นะคะเราเอกก็จะมาชิมนะคะเพื่อนๆเราจะมาชิม ว่าเราต้องปรุง อะไรอีกไหม ความเค็มได้แล้วนะคะ ถ้าใครจะใส่ชูรสก็ใส่นะถ้าใครจะเติมน้ำตาลไปนิดนึงก็ได้นะ นะคะ ตามใจเพื่อนๆเลย นะคะ เดี๋ยวเอจะให้เขาสุกอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ พักสักครู่ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆเอได้แอบชิมดู นะคะ อร่อยแล้วค่ะ นะคะ อย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆใครชอบชูรสก็ใส่ไป ใครไม่ชอบ ชูรสก็ใส่น้ำตาลไปนะคะ อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตัก ใส่จาน เสิร์ฟกันเลย ปิดไฟ ใครไม่ชอบตับก็ผัดใส่กุ้งนะคะใครไม่ชอบกุ้งก็ใส่เนื้อใส่หมูใส่ไก่ ได้ตามชอบนะคะส่วนเอก็จะผัด ใส่ตับนะคะ เมนูนี้คือเมนูมื้อเย็นนะคะ กินเพียวๆนี่แหละค่ะไม่ต้องกินกับข้าวนะคะเพราะมันมีตับอยู่แล้ว นะคะ เสร็จ นะคะเสร็จ เป็นอันเสร็จ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะคะ แป๊บนึง อันนี้คือ เมนูหน่อไม้ฝรั่งผัดตับนะคะ มันน่าทานมากเลยค่ะ เอก็จะไปกินเพียวๆอย่างนี้แหละค่ะ นะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปติดตามฝากกดติดตามตอนทานด้วยนะคะ ตอนทานที่ช่องครัวออลแลนด์แดนหรรษา by Pink และช่องลุงฮันชื่อครัวแดนหรรษา by ลุงฮันนะคะ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย